แล้ว
ซัก เฮ้ยวันนั้นตีโดนรถเครื่องคว่ำแล้วกัน
ไปมาแล้วคุณไปไม่มี
ไม่ ความเดือดตาย
มันห่วงไอ้นั่นเบี้ยประชุม
โอ้ไม่เป็นไร
เป็นเรื่องน่าเบื่อ
ตีได้วันนั้นรถเครื่องคว่ำแล้วกัน
ให้ขอคนละ100ไว้ให้เบี้ยประชุม
ถ้ามึงอยู่ก็เผื่อรถเครื่องคว่ำด้วย
ขานะเมืองถ้าขาดเมืองขาดไอ้ถม ขาดไอ้เบี้ยว
โอ้ไม่มีรสชาติเลย
จบเลย
เหงาเลยในรถนี่เหงา
กูทิ้งงานไปสองงานนะ
มึงก็คิดว่าวันนั้นไอ้เหี้ย
กูทิ้งไปสองงานนะ
มาบัตรประชาชนมา
เฮ้ย
แล้ว
คิดว่าวันนั้นเสียน้ำเบี้ยไปแล้วกัน
เฮ้ยเราจะมีเล่นบล็อกเด้งกันอีกเปล่าเนี่ย
เงินเบี้ยประชุมอ่ะฮะ
แต่ไปได้
ไอ้สั่งจะมีเล่นบล็อกเด้งกันอีกเปล่า
ไม่ช่วยหนูเลย
จริงๆมันได้สนุก
ฮะ
ไปถูกจับเดี๋ยวไปถูกจับ
ไปหาโลกมา ไปหาโลกมา
ไอ้นกไปเที่ยวมา
โอ้
วันก่อนไปถูกจับปรานบุรีทีนะ
หาลูกหาเต้าอะไรหรอก
อันนี้
แม่งรวบได้เลยตำรวจขึ้นมารวบอย่างนี้เลยผู้กำกับจับอย่างนี้เลย
มันพูดว่าไงนะ
ที่ปั๊มน้ำมัน
มันเคยไปเที่ยวแล้ว
เกือบเคลียร์ไป
แล้วมึงรู้ไหมเนี่ยไอเนี่ยไปกี่ครั้ง
เรา เนี่ยเราก็ไปเรายังไปเลย
ไอเนี่ย นายก็ไปนั่งรถคันเดียวไปกี่ครั้งแล้ว
ก็เราก็ไป
นี่คือเพื่อนไงบอกไง
ครั้งแรกที่กูไปลาวนะ กูไปเช่ารถตู้ฝั่งนู้นกูก็เมาตลอดอะ
เขาไป เพราะมีเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยเช่ารถตู้ติดแอร์ไอ้สัตว์ไปเขื่อนน้ำเงินมาจากเวียงจันทร์ ไอ้เหี้ยพอตื่นขึ้นมาชิบหายร้อนโอ้โห ไอ้เหี้ยบอกรถแอร์เหี้ยอะไรร้อนกัน
แม่ไปนั่งกินไก่ย่างไม่ต้องมาเอาหนูมาให้
โอ้โห
ร้อนชิบหาย
กินไม่ลงเลยไก่ย่าง
น้ำเงิม เนี่ยนั่งกันสี่ห้าคน
ขายาวแก้งก้างเลย
ไอ้เกิด
ไก่อะไรวะ
แม่ง
ไก่นาอะไรวะ
นี่ไก่มีแต่กระดูกยังกระหนู
ตาก็ใส่แว่นหลัง
กระดูก
เล็กนิดเดียวแพงด้วย เกิดหยิบมาเนี่ยจริง
เราไอ้นี่ได้ไหม
กินไม่ได้เลย
น้ำเงินกับข้าวไม่อร่อย
ยังนกกระยางนะ
แต่มันมีอาหารป่านะก็แค่หมูป่าที่อะไรมันก็มีที่เขื่อนน้ำเงินอ่ะ แต่ว่าที่มันมีเพราะอะไรนะ ไอ้ตรงนั้นมันไม่น่ามีหรอกตรงที่มันตั้งร้านอ่ะมันบอกต้องลงเรือไปที่เกาะแล้วไปยิงที่เกาะแล้วเอามา
เที่ยวตรงนี้ดีกว่าจำปาสักกับสวรรณเขตกับข้าวอร่อยเป็นแบบชาวบ้านเนี่ยร้านชาวบ้านอร่อย
ใกล้เคียงคนไทย
ใกล้เคียงคนไทยแล้วราคาไม่แพง
สวรรณเขตมันก็ข้ามมุกดาหารไปนิดเดียวก็สวรรณเขตแล้ว
ใช่ทีนี้เราที่เราไปเนี่ยเราไปน้ำเงิมมันเป็นแพ
เราเคยค้าขาย
นั่งนานนั่งเรือ
เราเคยไปทำการค้าที่สวร
รอบนาน
แต่เราไม่ได้ล็อก
รณเขต
มันรสชาติเหมือนคนไทยไงมันใกล้นิดเดียว
เราไม่ได้ล็อก เรานั่ง
ไม่ไปก็สองทาง
เฮ้ยถ้ามึงไปที่นู่นนะมึงสั่งปลาช่อนไม่มี
ไอ้จากไม่ไป
ไม่มาไปที่น้ำเงิมเนี่ยมันเป็นแพ
กินนะ มีแต่ปลานิลตัวแค่นี้
ร้านอาหารคนเยอะ
ต้มยำใช้ปลานิลต้มยำกูงงใช่ไหม
ปลามันก็ไม่อร่อยนะปลาไม่อร่อย
เดี๋ยวตัดสินใจทีหลัง
ก็ปลานิลเนี่ยตัวแค่นี้มันตัวไม่ใหญ่อยู่บ้านเรานะ ต้มยำอะไร
อาหารไม่เรื่องเลย
ไม่เรื่อง
อาหารไม่ดีไม่ดี
แต่กินหนองคายอร่อย
แล้ว
อยู่ติดใกล้ชานสิงห์
สอนอ ดำสอนอย่อจากอะไร
เออแล้วเอามาเปลี่ยนใหม่นะยังไม่ถึง
สถานีตำรวจ
วันหลังตายนะศพก็เขียนสอนอนะห้ามเขียนนาย เอาไว้เนี่ย ยศตำแหน่งอย่าไป
อย่าไปยึด
อย่าไป
ลืมไปแล้วกูเป็นสอหมดแล้วมากูเป็น
ยังคอยนึกเลยว่าคุณเป็นผอ
เราเคยไป จังหวัด ไป
อ๋อแม่น้ำเมย
ไปกิน
แม่สอดแม่สอด
ปีหน้าไปพม่า บอกไว้เลยล่วงหน้า
ไปรถหรือว่าไปอะไร
ไม่ตอนนี้มัน
ไปเครื่องหรือไปรถ
ถ้าเวลา
มีแนะนำให้ไปเครื่อง
ขวามือ
ไปไหว
นี่นอนทางท่าที่ว่า
นั่ง เออ
ไปเครื่องดีกว่า
ใช่
ไป
นอนทางท่าดีกว่า
ไปพม่าไปเครื่องดี
เที่ยวด่านเจดีย์สังองค์พญากองสูนอนสังฆะสะพานมอญ
โรงแรมนะเนี่ย
พี่ดอนอยู่ดัก
เรามีเพื่อนเราด้วยที่เพิ่งสร้างโรงแรมจะเสร็จโรงแรม
พี่ดอนมีรีสอร์ทฟอร์เก็ตที่ไหนนครปฐม
มาก
นอนอย่างเดียว
ไปอยู่ในโรงแรมอยู่
ฮะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปทั่วโลกแล้วไปอีก3-4 ปีเนี่ย
เอ้ยยังมีอายุราชการอีก5 ปี 6 ปี
ก็นี่30ปีก็นี่เอาแค่30 ปีเดี๋ยวก็ทั่วแล้ว
ตอนนี้ปวดกล้ามา ปีแล้ว
หายไปไหน
ปีกับ
ตำแหน่งปกเกล้าด้วยไม่ใช่เหรอ
เป็นฟรี
ธรรมดา วรพงษ์ทอดพระป่าให้100 ปีวัดใส่
รถไฟที่ไหนวะ
นครชัยศรีเมื่อวันที่ 21 วันที่ 20
โอ้บ้านเขานี่บ้านวรพงษ์นี่บ้านเขาอะ
บ้านเรียนประถมเขาก่อนพ่อไปได้80 ล้าน พอพระป่า 80 ล้าน แล้วงวดนี้ปี100 ปีมันมากระซิบถามว่าไอ้ โชมตกลงไหมพระป่าเนี่ยกำหนดมาบอกว่ากำหนด
โอ้โหไอ้ยก กรุงศรีอะไรมาเนี่ย คนก็เรียกพระติดปากมาแต่ไปเปิดดูในพจนานุกรมดิ ไอ้นุ่งเหลืองห่มเหลืองเนี่ยไม่ได้แปลว่าพระ พอรอสระพระแปลว่าผู้ปฏิบัติตนดีน่าเลื่อมใสน่าเคารพ แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็น ของแท้หรือเป็นประจำแล้วว่าเป็นคนน่านับถือใช้ได้เราจึงเรียกท่านว่าพระ เนี่ยเราไปเรียก ไอ้ลูกหลานเห็นคนโกนหัวโกนคิ้วใส่ผ้าเหลืองก็ไปเรียกกันพระพระพระใช่
ไอ้นะ มึงนี่ไม่เสียทีที่อยู่ด้วยนะหายอยนะ
คุณอยู่สำนักพุทธเหรอ
กู ก็ไฟไว้
เขาลาสิขาบทแล้วบวชใหม่นะ ไอ้นี่ลงหนังสือ
เขามีเหตุที่
ไม่ใช่ไม่มีเหตุอะไร
เขาไม่พอใจหลวงพ่อ
มันคนละเรื่องเขาไม่ได้พาอุปชา
เขาบอกว่าเขาไม่ติดยึดเรื่องอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวดู ไม่ได้บวช
ไม่ได้คืออย่างนี้กูสรุปให้เรื่องของเรื่องมึงสองคนไม่ฟังกัน ฟังกันทีละคน ไอ้นู่นมันก็บอกว่าสึกจริง
ให้ขออนุญาตประชามติให้อัดบัตรอวยพรวันเกิด
ข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่รู้
เรียกเดี๋ยว
สึกจริง
เขาไม่ได้พาพระอุปชา
เจอกันเนี่ย
ไม่ได้ผ่านการบวชมา
ไปเถียงกันที่วัดนู่น ไปเถียงที่วัดไป
ไม่เอา
ไปเถียงกันที่วัด
เขาเป็นพระเลย
ไม่เกี่ยวกัน
เป็นคนประธาน
ไม่ถูกสเปค
เราเอาจากข่าวมาแค่นั้นแหละแล้วมันก็สึกจริง
ก็สึกจริงไง
เวลเนี่ยต้องพูดให้โคโยตี้ เรื่องมาทั้งอีแม่
ๆเฮ้ยพูดเรื่องถ่ายชีวิตโคไอ้ควาย เงินเดือนแม่งพอไปช่วยชีวิตโคเดือนละ5,000เมียถามว่าเงินไปไหนบอกว่าช่วยถ่ายชีวิตโคพออีกเดือนนึงก็อีก5,000พี่
อยู่ในโรงแรมเวล
เงินหายไปไหนถ่ายชีวิตโคที่ทำบุญเดือนที่สาม
ธรรมกายอีกแล้ว
เดือนที่สามถ่ายชีวิตโค
อย่างเดียว
เฮ้ยทำไมถ่ายบ่อยอะโคไอ้นี่ข้างๆบอกโคโยตี้แม่งขวดกันตั้งตีเป้37เข็มมานั่นคือวินแบบ
อ๋อชีวิตโคเนี่ย
ถ่ายชีวิตโคโคโยตี้
โดนขวดแล้ว
37เข็ม
ถ่ายชีวิตโค
ที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา
นี่มันที่เวลนะ
ใช่ที่พูดให้ฟัง
มันต้องถ่ายค่าชั่วโมง
เมื่อกี้บอกว่าชีวิตก็โอ้
มันต้องถ่ายค่าชั่วโมง
อีอ้อยไม่ต้องถ่ายแล้ว
ถ่ายชีวิตโค
ถ่ายชีวิตโคเดี๋ยวโคโยตี้
โคโยตี้
พอเงินเดือนหายไปเดือนละ5,000ไอ้เมียก็บอกโอ้ยดีแล้วพี่ทำบุญ ถ่ายชีวิตโคเดือนที่สองมาถ่ายอีกโอ้โหพี่ เอาแล้วดีแล้วเดือนที่สามถ่ายอีกถามว่ามันโคอะไรเนี่ยต้องถามไอ้ข้างๆนั้นบอกโคโยตี้นะเสียบนมแม่ไอ้แม่เซ็นเลย ตีด้วยขวดแฟนต้างานมาดี
วันนี้มีคนเกิด ในรอบเดือนนี้นะครับ
รองประธาน
เดี๋ยว ประธาน